สวัสดีครับบริการหมอคอมครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สอบถามเรื่องอะไรดีครับ
วันนี้วันนี้พี่จะมาปรึกษาเรื่องเอ่อการลบเพื่อนใน Facebook ที่เสียชีวิตไปแล้วอะครับ
อ๋อก็คล้ายๆกับกรณีถ้าจะถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ตามแต่ว่าเราไม่อยากเป็นเพื่อนแล้วเบื้องต้นใช้
ครับ
iPhone หรือ Android ครับผม
ไอโฟนครับ
iPhone นะครับเราต้องไปค้นหาเพื่อนคนนั้นก่อนผมเข้าไปที่
ครับ
ไลน์ Facebook
Facebook นะครับ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
ครับ
Facebook
Facebook การจัดการโน้ตปุ่ม
เอาไป
แล้วมีมีสองวิธีคือหนึ่งถ้าพี่ยังเจอโพสต์ของเขาอยู่ได้ให้ให้เข้าไปที่โพสต์ของเขาอะครับ
ครับ
อย่างเช่นเจอผมนะนายหมอคอมสิทธิโชคตึกตึกตึกกรณีผมตุยอืมอาจจะในอนาคตไม่รู้เมื่อไหร่นะครับอ่ะเกิดพี่อยากจะเลิกเป็นเพื่อนแล้วพี่ก็ปัดไปที่มันบอกว่านายหมอคอมสิทธิโชคลิงก์อะครับผมมันจะเข้าไปที่โปรไฟล์ของผมอ่ะแล้วก็สามารถจะเข้าไปดูความเป็นเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวทำไปพร้อมกันไหมครับเพราะผมก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ลบเพื่อนออกดังนั้นไปไปทำพร้อมกันไหมเอผมเข้ามาใน
อ่าฮะ
Facebook แล้วตอนนี้บน iPhone นะครับพี่อยากให้ผมลองยกตัวอย่างยกเลิกความเป็นเพื่อนกับใครดีครับพี่สุครับผม
เอาสุเมธครับ
โอ้สุเมธวงไดมอนด์ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าพี่ก็จะลบเขาด้วยแต่ว่าพี่ลบไม่ออก
เพื่อนของเรา อืมอืมเบื้องต้นนะครับเราก็เข้าที่แอป Facebook แล้วก็
ครับ
ขออนุญาตคุณสุเมธด้วยนะครับมาเป็นตัวแทนในการทำสื่อครั้งนี้ไปกับผมกับพี่สุด้วยเนาะอ่ะเราก็ปัดขวามาที่
ครับ
สร้างปุ่มค้นหาปุ่ม
ค้นหาครับผมอ่าค้นหานะครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปที่ค้นหานะครับ
ช่องค้นหากำลังแก้ไขค้นหา
แล้วพอที่ค้นหาปุ๊บแล้วเราก็พิมพ์ชื่อคนที่เราจะนำออกจากความเป็นเพื่อนนะครับอ่าอย่างคุณสุเมธก็สอเสือสระอุเนาะ
สระอาสอเสือสอเสือสระอุสระอุ
ครับ
สระเอ
สระอะ
เจเอมอม้า
พอพานดอเด็กสระเอสระเอมอม้ามอม้า
ทอทง
มอม้าทอทง
ฟอฟัน
อ๋อ
นี่ขอหิ
ขอโทษขอโทษ
คอคงลบ
สะกดด้วยเอสระเอมอม้าเต่าเต่ารอเรือ
มอม้า
อ๋อสระเอมอม้าต่อเต่ารอเรือ
คอขวดลบสระเอ
ใช่ใช่
อ่ะเอาต่อนะครับ
พอพาน
ครับ
ดอเด็กสระเอสระเอ
สระเอ
มอม้ามอม้า
มอม้า
ต่อเต่า
ต่อเต่าต่อเต่ารอเรือรอเรือ
รอเรืออ่ะเดี๋ยวนะครับ
รอเรือ
รูปภาพสุเมตอนธรรมวงศ์ปุ่ม
อ่านี่นี่
สุเมตอนธรรมวงศ์เพื่อนปุ่ม
อ่า
อ่าเป็นเพื่อนกับผมด้วย
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อดูการดำเนินการเพิ่มเติม
หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
ครับ
สุเมตอน
ครับ
แล้วคราวนี้แตะตรงกลางหน้าจอ
ย้อนกลับปุ่ม Profile Picture ภาพ Cover Photo โปรไฟล์สุเมตอนธรรมวงศ์หัวข้อ
นี่ครับ นี่ครับ เราก็ไปหาหัวข้อที่ชื่อว่าเพื่อชื่อเพื่อนของเรานะครับแล้วปัดขวามา
ครับ
เพื่อนปุ่ม
จะมีเมนูที่ชื่อว่าเพื่อนอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้คือเพื่อนที่เป็นเพื่อนร่วมกันกับคุณสุเมธปัดขวามาอีก
หัวข้อย่อย
ปัดขวามาอีก
ร่วมกันปุ่ม
ร่วมกันปัดขวามาอีก
เพื่อนปุ่ม
นี่แหละครับเพื่อนอีกปุ่มหนึ่งที่อยู่
อ๋อเพื่อนกลุ่มครับ
ที่อยู่ต่อจากร่วมกันเพื่อนปุ่มที่สองนะครับ
อืม
อยู่ต่อจากร่วมกันให้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
ครับ
เพื่อน
อ่ะแล้วครับคราวนี้ปัดขวามา
ปิดปุ่ม เลิกเป็นเพื่อนปุ่ม
เนี่ยครับจะมีเลิกเป็นเพื่อนอยู่ตรงนี้นะครับ
อ๋อมีคำ
ต่างกันนะครับ
ขึ้นเลย
อ่าต่างกันยังมีอีกมีอีกเมนูนึงอยู่อีกที่อีกหัวข้อนึงคือการบล็อกแต่ตรงนี้เป็นการเลิกเป็นเพื่อนเท่านั้นแต่ว่าผมยัง
อ๋อ
ผมยังขออนุญาตเก็บความทรงจำไว้ของคุณสุเมธไว้ก่อนละกันเนาะอ่ะ
อ๋อได้ได้ขอโทษทีครับได้ครับ
ได้ครับผมก็เอาเป็นว่า นี่ก็เป็นข้อสงสัยของพี่สุขนิษฐานะครับผม
ครับ
แต่พี่สุครับอันนี้อนุญาตให้ผมนำความรู้นี้เผยแพร่ให้กับเพื่อนๆในหนึ่งสี่หนึ่งสี่กรณี
ไม่ได้ครับอันเนี้ยเพราะมีเพื่อนเคยถามพี่เหมือนกันว่าจะลบเพื่อนจากเฟซเนี่ยลบเป็นยังไง
อืม อืมเพราะว่าเราก็ต้องบอกว่าทุกๆวันก็มีเพื่อนของเรา
เขา
ไม่ว่าจะทั้งที่รู้จักและไม่รู้จักก็เอ่อเขาเรียกว่ากลับคืนสู่พื้นดินเนาะ
อ่าฮะ
อืมแต่ว่า บางครั้งเอ่อเพื่อนเพื่อนเหล่านั้นก็ยังเป็นเพื่อนกับเราใน Facebook อยู่วันเกิดทีไรก็จะเตือนมาทุกทีเราก็
อืม
น้ำตาไหลเมื่อเมื่อเมื่อเรายังถ้ายิ่งเป็นคนคุ้นเคยอ่ะเราก็จะน้ำตาไหลนะครับผม
ได้
แหม
เออก็ยังคิดถึงเขาอยู่เนาะ
พี่สุ อืมอยากฝากอะไรให้กับเพื่อนๆไหมครับในการใช้งานเทคโนโลยีครับผมพี่สุ
ก็ก็อย่างถ้าเกิดเอ่อแอปอะไรที่ใช้ไม่เป็นนี่สามารถโทรมาปรึกษาหมอคอมได้ใช่ไหม
โอ้ขอบคุณมากเลยครับผมกดหนึ่งสี่หนึ่งสี่โทรติดปุ๊บกดเก้ากดหนึ่งจันทร์ถึงศุกร์ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงนะครับผม
อ๋อ ครับมีประโยชน์มากเลยเพราะเวลาพี่ฟังแล้วพี่ก็ไปทำตามมันดีเอออันไหนที่พี่ทำได้พี่ก็พอทำตามแล้วเออทำได้อะไรเงี้ย
แต่แต่แต่อันนี้พี่สุครับอย่าลืมนะครับว่าเข้าไปในโปรไฟล์ของเพื่อนที่เราต้องการจะจัดการอะไรเนี่ยต้องไปต้องไปที่เพื่อนอันที่สองเนาะที่อยู่ต่อจากร่วมกันนะครับ อ่า
เออครับ
เราสามารถกดเลิกเป็นเพื่อนได้แต่ว่า
อืม
ถ้าโปรไฟล์นั้นยังอยู่เราไม่ได้ลบโปรไฟล์เขานะครับเราก็ไปขอเขาเป็นเพื่อนได้แต่ใครไม่รู้ใครจะกดรับให้เราดังนั้นถ้ายังรู้สึกอยากให้มีการเตือนความทรงจำเรากับเขาตลอดไปก็ยังไม่ต้องเลิกเป็นเพื่อนก็ได้นะครับผม
ครับ อ๋อครับครับงั้นพี่อาจจะไปลบคนอื่นก็ได้ใน
อืม
เอ่อ
เอาเป็นว่า
เมนนี่เขาก็พี่ก็ค่อนข้างสนิทนะนะ
ครับ
ก็คิดถึงเขาอยู่อ่ะอ่า
ได้ครับผม
เขาก็เป็นเพื่อนร่วมงานด้วย
อืม แหมขอบคุณพี่สุที่อนุญาตให้ร่วมกันแบ่งปันความรู้นะครับเพราะว่านานๆทีเพราะผมไม่ค่อยได้ลบเพื่อนจริงๆมันมีวิธีการบล็อกด้วยเนาะต้องไปอีกเมนูหนึ่งนะครับพี่สุครับ
อืม อ๋อครับไอไอไอการบล็อกนี่คือคือบล็อกกับลบนี่ก็เหมือนกันเลยใช่ไหม
อ่า คือคือคือเขายังเขายังอยู่ใน list ที่เคยเป็นเพื่อนกับเราแต่ว่าพอเราบล็อกแล้วเขาจะไม่เห็นอะไรที่เราทำนู่นทำนี่อีกต่อไปเหมือนกับว่า
อ๋อ
แบบแต่มันยังมีเมนูอีกนะเมนูห่างกันสักพักอีกเดี๋ยวนี้ Facebook มันจะมีเมนูย่อยๆเยอะนะอ่า
ครับแล้วพี่ปัดแล้วฟังแล้วไม่เข้าใจพี่ก็ไม่กล้าเคาะ
อ่าก็ก็โทรมาปรึกษาในบริการหมอคอมได้นะครับพี่สุครับ
ได้
ครับผมช่วงนี้อากาศ
ขอบคุณมากเลยครับ
เปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับผม
เช่นกันครับตอนนี้เริ่มหนาวแล้ว
ครับผม อืม ใช่ครับผม
ครับ
ได้ครับยินดีให้บริการครับสวัสดีครับ
ได้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ